รีวิว OSAKA EXPO Day วันของจริงแบบ real ๆ หลายคนอาจจะเห็นรีวิวจากที่อื่นๆในมุมสวยๆ clean ๆไปแล้วใช่ไหม รอบนี้ของเจจะมาเป็นการเล่าในมุมของคนที่ไป Day วันละกัน Day วันวันแรกไม่พอ combo กับวันอาทิตย์ที่เป็นวันหยุดด้วย เป็นยังไง ไปดูกัน วันนั้นน่ะพยากรณ์บอกฝนตกนะ ฝนตกทั่วโอซาก้าเลยแบบเบาๆ เราเนี่ยก็เตรียมเสื้อกันฝนกันไปประมาณนึงเลย เริ่มต้นด้วยสถานียูเมชิมะ เป็นสถานีใหม่เลยสำหรับ EXPO โดยเฉพาะทุกคนดู โอ้โห คนเยอะมาก เยอะจนถึงหน้าสถานีอ่ะ แล้วเราเนี่ยก็ต่อแถวไปเรื่อยๆนะ เดินแบบค่อยๆไหลไปเรื่อยๆ เจมาถึง สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะ เพราะว่ารอบบัตรเนี่ยตอนเที่ยง แต่กว่าจะได้เข้าถึงตัวงานจริงๆอ่ะคือบ่ายโมง เพราะว่ามันจะไปนานตรงทางเข้าที่เขาตรวจละเอียดเหมือนสนามบินเลย พอเข้ามาในงานแล้วเนี่ยก็รู้สึกโล่งขึ้นเยอะเลยนะ ก็คือคนเยอะแต่ไม่ได้เดินเบียดกัน แกนลิงเนี่ยก็คือใหญ่มาก โอ้โหอลังการมาก ใหญ่แบบนู่นอ่ะ นู่นอ่ะ อันนั้นอ่ะคนนั่นอ่ะ เดินกันจนเหนื่อยนะ แต่เจไม่ได้เดินไปถึงตรงนู้นนะ
มันใหญ่มากอะ แกนลิงมันใหญ่มากอะ
หลังจากที่เจไป Day one มาเนี่ย เจก็จะมี list ในการเตรียมตัวสำหรับการมา EXPO เลยนะ ก็คือ หนึ่ง ระบบตั๋ว แนะนำว่าเปิดทิ้งไว้ก่อนเนิ่นๆ หรือไม่ก็ cap ไว้ก็ได้นะ เพราะว่าตอนถึงสถานีหรือว่าใกล้ๆทางเข้าเนี่ย คนจะเยอะมาก เน็ตล่มตลอด สอง ในงานเนี่ยมี Wi-Fi ให้ต่อฟรีด้วยนะ เป็นของงานเลย ไวจัดเร็วมาก ประหยัดเน็ตไปเยอะ สาม ของกินส่วนใหญ่เป็น cashless ใช้บัตรเครดิตจ่ายหมดเลยนะ จังหวะนี้สปอนบัตรเครดิตต้องเข้าแล้ว สี่ โหลดแผนที่ไม่ก็ถ่ายรูปแผนที่ที่หน้างานไว้เลยเพราะว่างานเนี่ยมันใหญ่มาก เราจะได้รู้ว่าตอนนี้อยู่จุดไหน แล้วเราอยากจะเดินไปจุดไหนใกล้ๆได้บ้าง ห้า สถานที่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยกันแดดแล้วก็ฝนเท่าไหร่นะ แนะนำว่าพกร่มมาหน่อยก็ดี ส่วนใหญ่เนี่ยกลางแจ้งทั้งหมดฝนตกทีก็คือเรือหายมากๆเลย ไม่ค่อยมีที่หลบฝน ยกเว้นในแกนลิงชั้นในๆนะไม่อยากจะคิดตอนแดดหน้าร้อนญี่ปุ่น หก เรื่องน้ำมีตู้กดน้ำให้กดตลอด ไม่ต้องกลัวน้ำจะหายาก แต่ไม่มีน้ำอุ่นนะ มีแต่น้ำเย็น เจ็ด pavilion ไทย ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยสามารถเข้า fast track ได้เลย แค่ร้องเพลงชาติให้เจ้าหน้าที่ฟัง <laughs> ล้อเล่นนะ ถ้าใครจองไว้แนะนำว่าให้ cancel ก็ได้นะ เก็บโควต้าไว้จองอันอื่นจะดีกว่า วันงานจริงๆอ่ะจะเข้าแค่ไทย pavilion อย่างเดียวนะ เพราะว่าต่อแถวไม่ไหว ดูสภาพ อากาศ สิบสาม องศาก็จริงนะ แต่ฝนตกลมแรงแบบนี้มือถือมันยังขึ้นเลยว่า feel like หก องศา ไม่ได้เตรียมตัวมาหนาวขนาดนี้นะ แต่พอฝนซาซาเบาๆแล้วเนี่ยได้เดินดูข้างนอกก็รู้สึกโอเคแล้วนะ ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของแกนลิงต่างๆ แล้วก็ pavilion ต่างๆเนี่ยก็เข้าใจได้เพราะว่า Day one ก็อย่างเงี้ยแหละ pavilion ส่วนใหญ่เนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะ ก็คือมา พี อาร์ ประเทศตัวเอง แล้วก็โชว์นวัตกรรม ขายอาหารประจำชาติต่างๆ แล้วก็ architect ข้างนอกเนี่ยก็บ่งบอกเอกลักษณ์ของประเทศนั้นได้ดีเลยนะ ดูฝรั่งเศส โอ้โห โคตรฝรั่งเศสเลย และที่เด็ดสุดสำหรับคนที่ชอบกันดั้มอย่างเรานะ ก็คือปู่กันดั้ม EXPO เห็นแล้วเนี่ยมันปลื้มปิ่มมากเลย มันใกล้มากได้เห็น detail แบบโห สวยอะคือรู้ทั้งรู้นะว่าเป็นปู่โยโกฮาม่าตัวเดิมที่เอามาย้อมใหม่ แต่นั้นเราได้เห็นไกลๆไง แต่พอมาอันเนี้ยใกล้ๆแบบเนี้ยมันก็รู้สึก fulfill ดีนะ กันดั้ม Pavilion เนี่ยรอบนี้เจไม่ได้เข้านะ เพราะว่าสุ่มลอตโต้ไม่ได้ เอาเป็นว่าถ้าใครไปกันดั้มมาแล้วเป็นยังไงบ้างมาบอกกันด้วยนะ สรุปแนะนำใครจะมาก็เตรียมใจไว้ประมาณหนึ่งก็ได้นะว่าอาจจะเก็บไม่ครบในรอบแรกเหมือน Universal Japan อะเพราะงานมันใหญ่มากแล้วก็ต่อคิวนานอยู่พอสมควร แต่เจเนี่ยเห็นแค่กันดั้มก็รู้สึกคุ้มค่าบัตรแล้วบวกกับการที่ได้เดินดูพวกสถาปัตย์ของแต่ละประเทศ มันก็เหมือนเราได้ศึกษาวัฒนธรรมอะไรพวกนี้ นี่ก็รู้สึกสนุกแล้วนะ
ออสเตรเลียหืมกลิ่นจิงโจ้เนี่ย <laughs> กลิ่นเหมือนแบบเหมือนมีสัตว์อะสวนสัตว์อะ
เออเหมือนสวนสัตว์เลยอ่ะ ออสเตรเลียของแท้
เขาเอาเขาเอาน้ำหอมกลิ่นกลิ่นสวนสัตว์มา
สรุปอีกรอบของเจก็คือ <laughs> งานวันแรกยม หนาว ฝน แล้วก็คนเยอะมาก แต่งานสวยจริงนะ ไว้ใกล้ๆจบงานจะมาแก้แค้นใหม่